สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ครับผม ฝนตกครับ ต้นยางเปียก กรีดยางบ่ได้ มื้อนี้สิสอนให้เป็นคนขยันครับ <laughs> มื้อนี้จารย์ตี้ผีบ้าสิเว้าวิธีการฝึกตัวเองให้เป็นคนขยันครับ นอนตื่นขึ้นมาครับ นอนอิ่มปุ๊บครับเต็มที่เลย เต็มที่ก็ฮู้ว่าฝนตกแล้วล่ะ ตื่นครับผมเฮ็ดจั่งซี้คุมื้อครับ อิ่มแล้วตื่นปุ๊บลุกป่องแกง หากินคงกินข้าวบ่หรือว่าหากินข้าวบ่มื้อนี้ฝนมื้อนี้น่ะยางเปียก กินข้าวกินกาแฟอิหยังเรียบร้อย ออกจาก ออกจากเลยครับฟ้าวออกจากเรือน มาไร่มาสวนเลย มานา หาเวียกเฮ็ดครับ สิดึกสิดื่นสิตีหนึ่งตีสองเฮ็ดเบิดครับ จารย์ตี้มักเฮ็ดเวียกยามคืนพร้อมแหมบ่มักเฮ็ดยามวันเดะ มีคำถามว่าเป็นหยัง คันเฮ็ดยามวันนั่นเทิงสิร้อนเทิงสินั่นสินี่เทิงร่างกายสิเพลีย บางเทื่ออาจจะเป็นฮีตสโตรกบ้างอิหยังคันเป็นไอ้พวกหน้าร้อนนี่จั่งซี้คันเฮ็ดยามกลางคืนนี่เราสบายใจ บางคนว่ามียุงยุงเราก็จุดยากันยุงไว้ก็ได้ครับ มันก็ใช้คือเรากรีดยางก็ได้ มันสะผู้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจน หาเวียกเฮ็ดให้ได้อะครับ หาเฮ็ดเวียกให้ได้บ่ต้องไปคิดหยังมื้อหนึ่งต้องได้จักสามเวียก ถือว่าเป็นคน มันเป็นหยังเพราะเป็นจั่งซั้น การที่เราฝึกเป็นคนขยันเนี่ย มันสิมีความสุขทางใจครับ ความสุขทางใจ พุทธเจ้าเพิ่นสอนว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว คันใจมีใจมีความสุขกายสิมีกายสิดีเอง ครับผม อาจารย์ที่ก็ใช้ชีวิตปกติก็คือ ตื่นมาเฮ็ดเวียก มื้อนั้นไปนอนสามชั่วโมงข้อยฟื้นแล้วว่าซั่นเว้ากับผู้ใหญ่อ้วน ลุกกองแกงมาเฮ็ดเวียกต่อผู้ใหญ่อ้วนเจ้านอนอิ่มแล้วจักบ่อิ่มบ่อิ่มบ่รู้คันตื่นแล้วข้อยลุกโลดเลย <laughs> ข้อยหลังติดพื้นโดนบ่ได้ตั่วว่าซั่นพุทธเจ้าเพิ่นสอนครับ อยู่ในพระไตรปิฎกนะบ่ได้เว้าเล่นนะเว้าอีหลีพุทธเจ้าเพิ่นว่า คนเกียจคร้านมักอ้างว่าว่าซั่นว่าสารพัดเขาอ้างครับ คนเกียจคร้านนี่ อ้างนั่นอ้างนี่สารพัดร้อนนักหนาวนัก ฝนตก สารพัดพุทธเจ้ายังสอนอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าหากเราเราจะสร้างฐานะเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเราทำตัวเหมือนกับตัวมดตัวปลวก มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ขาดบ่ขาย ขนาดฝนตกฟ้าฮ้องจั่งซี้หรือว่าน้ำเปียกที่มด มันก็เฮ็ดเด้บางเทื่อมันก็ย้ายรังมัน บางเทื่อก็ย้ายไข่ย้ายรัง ครับผม มันเป็นธรรมดาของหลักการคิดครับ คนทั่วไปก็สิคิดแบบธรรมดา แต่จารย์ตี้คิดต่างจากคนอื่นตรงที่ว่า เฮาจั่งใดเฮาก็ว่างอยู่แล้ว นอนอยู่ไปก็เป็นการหมักหมมโรคใส่ตัว บ่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคอ้วน ความดัน เฮาออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เผาผลาญร่างกายเจ้าของ อาหารการกินที่ไป ให้มันออกไปซะ ครับผม แล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรง อย่าไปหักโหมมากเกินไปนะครับ ขยัน ขยันกับหักโหมนี่มันต่างกันเด้ ขยันนี่คือรู้จักว่าของเมื่อยอิหยังแล้วก็พักผ่อนนอน บ่ต้องคิดหยังหลาย ครับผม มื้อนี้ก็คิดเวียกได้ครับ อาจารย์ตี้คำนวณฝนไว้ว่าสิตกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาจารย์ตี้ก็สิหว่านปุ๋ยประมาณสักพู้นล่ะ อีกวันที่ มื้อนี้วันที่สองเนาะ วันที่ห้าที่หกพู้นล่ะ ให้น้ำเต็งมันเตื้อตามตอนมื้อนี้ก็เลยต้องมาซ่อมคูยางครับ ซ่อมคูยางที่ตู้อ้วนถิ่มไว้ให้ครับ ที่ตู้อ้วนถิ่มดินไว้ให้ครับ ครับผม เดี๋ยวใส่เกิบก่อน ไม่ใช่ละโอ้ย มันก็ติดหักแล้ว หนีบแท้ ใส่เกิบก่อนครับ อยู่ใส่ละ เกิบมาใส่เกิบใส่เกิบโอ้ย บ่แม่น แตกบ่นี่ ใส่ตัวนี้ละ เกิบจานตี้เกิบบูทเก่าครับผม มันแตกกันขาด จานตี้เอามาตัดไว้ ที่เอาไว้ใส่เฮ็ดเวียก เสียงนั้นนี่ใส่แทนเกิบผ้าใบนะครับ นี่ เห็นปะ ตัดออก นี่ก็มีอีกข้างหนึ่งคนละข้าง โอ้โหเฮ็ดไปเรื่อยครับ บ่มีข้อจำกัดครับบ่มีข้อแม้ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด <laughs> คือหมายถึงว่าเมื่อยพักผ่อน ร่างกายบ่ไหวจั่งซี้ก็นอนแหละ คิดหยังยาก เฮ็ดไปเรื่อยๆครับไร่นาสาโทของเรา บ่แม่นของผู้อื่นเด้ เฮ็ดแล้วเราก็ได้เองครับ สิ่งแรกที่ได้คือความสุขใจครับ สมมุติว่าผมปลูกข้าวนี่ครับ ข้าวผมงามเป็นหมากเป็นฮวงดี ผมก็ดีใจครับ ความสุขของคน พวกเกษตรกรครับ ยางออกดีนี่ไหลโจกโจกสิ บัดน้ำไหลน้ำน้ำไหลน้ำทะไว้ แป๊บนึงกันกัน อืม ตู้อ้วนถิ่มถังไว้ให้ครับ จักนาทีแล้วนี่ หกนาทีแล้ว ตู้อ้วนถิ่มถังไว้ให้ เจลบีแล้ว ถามว่าเอาใส่บ่มื้อนี้บ่ บ่ใส่ ใส่แต่บักจกกับรถก็พอครับ ตักน้ำไว้ก่อน ตักน้ำไว้ก่อน ดินมันเต็มแล้ว แล้วค่อยไปใส่อยู่คูยาง เดี๋ยวไปขุดเสริมคูยาง โอ้ย เฮ็ดอิหยังเต็มที่ ครับผม สบายอกสบายใจ บ่ต้องไปคิดหยังมากครับ การเฮ็ดงาน เมื่อยก็นอน พักผ่อน บ่ไหวร่างฮู้ว่าร่างกายเจ้าของบ่ไหวถอยปั๊บโลด ผมนะ เพราะหลักการของผมคือเอาคนไว้ก่อน เอางะ เอาคนไว้ก่อนแล้วก็ เอางานนี่ไว้ทีหลัง คนอุปกรณ์แล้วก็งาน คันเฮ็ดไปแล้วอุปกรณ์ที่พัง เช่นเอาบักจกไปขุดหินจั่งซี้ บักจกนี่มันสิใช้บ่ได้โดนเด้นี่จั่งซี้ ก็ถอยก่อน เออ พอฝนตกมาขุดง่ายค่อยไปขุด โอเคครับผม ขอบคุณครับ